รู้ไหมว่าเบียร์ญี่ปุ่นที่ขายดีที่สุดในโลกเคยถูกวิจารณ์ว่าไม่มีรสชาติ และทำไมเบียร์รสจืดนี้ถึงกลายเป็นเบียร์แห่งชาติของญี่ปุ่นและครองใจคนทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของ Asahi Super Dry เบียร์ที่เกิดจากวิกฤตแต่กลับเปลี่ยนวิธีการดื่มเบียร์ของคนทั้งประเทศ ด้วยแนวคิดเบาแต่เฉียบ แห้งแต่สดชื่น และเทคโนโลยีการผลิตที่แม่นยำระดับญี่ปุ่นแท้ เบียร์ที่ไม่มี after taste แต่ทิ้งความประทับใจไว้ไม่รู้ลืม วันนี้ al Society ในรายการ Al Maker จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวเบื้องหลัง Asahi Super Dry ไปพร้อมกันค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด เมื่อสองปีก่อน แอดเคยทำประวัติความเป็นมาของ Asahi Super Dry กันไปแล้ว วันนี้แอดเลยจะมาขอเจาะลึกกรรมวิธีการผลิตของเขาให้คุณผู้ชมได้รู้บ้างนะคะ เพราะแอดแอบเห็นมานะว่า Asahi Super Dry เขามีฐานแฟนคลับเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปดูการกำเนิดของ Asahi Super Dry กันสักนิดนึง เพื่อจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประเทศญี่ปุ่นกำลังอยู่ในยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟู บริษัทต่างๆเติบโตอย่างรวดเร็ว และวัฒนธรรมการทำงานแบบหนักหน่วง กลายเป็นเรื่องปกติของคนเมืองค่ะ คนโตเกียวในเวลานั้นเต็มไปด้วยผู้คนในชุดสูทที่แห่กันไปตามร้านอิซากายะหลังเลิกงาน เพื่อจิบเบียร์เย็นๆคลายเครียดจากวันทำงานที่ยาวนาน แต่เบียร์ที่พวกเขาดื่มในตอนนั้น ส่วนใหญ่ยังเป็นเบียร์สไตล์ยุโรป รสเข้ม ขม และหนัก เป็นเบียร์แบบเดิมไม่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ นั่นจึงทำให้ Asahi Brewery ได้มาเริ่มสังเกตพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ผู้คนไม่ได้ต้องการเบียร์รสหนักแบบเดิมอีกต่อไป พวกเขาอยากได้อะไรที่ดื่มง่าย สดชื่น และเบามากพอที่จะดื่มหลายแก้ว โดยไม่รู้สึกอึดอัด Asahi เผชิญกับการแข่งขันรุนแรง จากเบียร์ยักษ์ใหญ่อย่างคิรินที่ครองตลาดในขณะนั้น พวกเขารู้ดีว่าถ้าจะอยู่รอด พวกเขาไม่สามารถเดินตามหลังได้อีกต่อไป แต่ต้องฉีกแนวและสร้างตลาดใหม่ที่ไม่มีใครกล้าแตะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Asahi ตั้งทีมพัฒนาเบียร์รุ่นใหม่อย่างเงียบๆ เป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างเบียร์ที่มีรสชาติ dry หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคาราคุจิ ซึ่งตรงข้ามกับเบียร์รสหวานและเข้มในตลาด พวกเขาเริ่มจากการศึกษาสายพันธุ์ยีสต์ที่สามารถหมักน้ำตาลได้หมดจด โดยไม่เหลือน้ำตาลตกค้าง ที่เป็นสาเหตุหลักของรสหวานและ after taste ในเบียร์ทั่วไป ยีสต์ชนิดพิเศษที่พวกเขาเลือกจะใช้เวลาในการหมักนานกว่าเบียร์ทั่วไป และต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างแม่นยำในทุกขั้นตอน ผลลัพธ์ที่ได้คือเบียร์ที่ไม่มีความหวาน ไม่มีรสฝาดปลาย และไม่มีกลิ่น malt แรงๆ ที่คุ้นเคยในเบียร์ยุโรป แต่มันกลับสดชื่น ดื่มง่าย และไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ L Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง L Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว L Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด L Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เบียร์ใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Asahi Super Dry ก็เปิดตัวสู่ตลาดญี่ปุ่น พร้อมคำโปรยว่าเบียร์ที่ให้รสสัมผัสสดชื่น ไม่มีน้ำหนัก และไม่มี after taste เป็นคำโฆษณาที่ขัดแย้งกับทุกกฎการตลาดของเบียร์ในยุคนั้น ผู้บริหารหลายคนในวงการถึงกับวิจารณ์ว่านี่ไม่ใช่เบียร์ มันคือเครื่องดื่มรสจืด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม คนญี่ปุ่นหลงรักมันทันที ภายใน สาม ปีแรก ยอดขายของ Asahi พุ่งขึ้นจนแซงคิรินในหลายพื้นที่ และเป็นจุดเริ่มต้นของเบียร์แนวใหม่ที่ทำให้ทั้งอุตสาหกรรมต้องปรับตัวตามค่ะ เบียร์ทั่วไปมักมี after taste หรือรสชาติที่ยังค้างอยู่ในปากแม้หลังกลืนลงไปแล้ว ส่วนหนึ่งเกิดจากน้ำตาลที่ยังเหลืออยู่หลังการหมัก หรือสารประกอบจาก malt ที่ยังไม่ถูกยีสต์ย่อยสลายหมด แต่เบียร์ Asahi Super Dry นั้นแตกต่าง มันให้ความรู้สึก dry แบบที่ไม่เคยมีเบียร์ญี่ปุ่นใดทำได้ในยุคนั้น เบื้องหลังความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากการลดรสชาติลงเฉยๆ แต่เกิดจากการพัฒนาเทคโนโลยีการหมักที่แม่นยำระดับมิลลิกรัมค่ะ หัวใจสำคัญของความ dry นี้คือยีสต์ Asahi ทดสอบสายพันธุ์ยีสต์หลายร้อยชนิด จนพบสายพันธุ์ที่สามารถหมักน้ำตาลได้แทบหมดจด โดยไม่สร้างกลิ่นแปลกปลอม ยีสต์สายพันธุ์นี้ได้รับการตั้งชื่อว่า Asahi Yeast Strain Number สามหนึ่งแปด ซึ่งถือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่บริษัทไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ยีสต์ตัวนี้สามารถย่อยน้ำตาลมอลโทสและเดกทรินได้ลึกกว่ายีสต์ทั่วไป ทำให้เบียร์ที่ได้มีปริมาณน้ำตาลตกค้างใกล้ศูนย์ และไม่มีความหวานหลงเหลืออยู่เลย นอกจากยีสต์แล้ว Asahi ยังลงทุนในระบบควบคุมอุณหภูมิ และเวลาในการหมักแบบ Multi-Stage Fermentation การหมักจะถูกแบ่งเป็นหลายช่วงอุณหภูมิ โดยมีการปรับค่าทีละน้อย เพื่อให้ยีสต์ค่อยๆย่อยน้ำตาลได้เต็มประสิทธิภาพ และลดการสร้างสารฟุ้งกลิ่นที่ไม่ต้องการ ตัวถังหมักใช้วัสดุพิเศษที่ควบคุมอุณหภูมิได้เสถียรมาก และมีเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจวัดการเคลื่อนไหวของยีสต์ตลอดเวลา Asahi ไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด แต่ระบุว่าใช้ระบบ เอ ไอ Control Fermentation ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้ามากในเวลานั้น สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจมองข้าม แต่น้ำคือองค์ประกอบหลักของเบียร์มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Asahi ใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติในญี่ปุ่น ที่ถูกกรองด้วย Activated Carbon และผ่าน Reverse Osmosis เพื่อขจัดแร่ธาตุหรือกลิ่นที่อาจแทรกรสชาติแปลกๆ ผลที่ได้คือเบียร์ที่มีความสะอาดสูงมาก และทำให้รสสัมผัสของ Super Dry ยิ่งบาง เบา และลื่นคอ แม้เบียร์จะดูเหมือนจืด แต่ Asahi Super Dry กลับมีความรู้สึกซ่า สดชื่นที่ปลายลิ้น นั่นเป็นเพราะพวกเขาใช้เทคนิคอัดก๊าซ ซี โอ ทู แบบพิเศษ เรียกว่า Super Carbonation ซึ่งเพิ่มแรงดันเข้าไปในช่วงก่อนบรรจุขวด ฟองจะมีความละเอียดกว่าฟองเบียร์ทั่วไป ทำให้รู้สึกซ่า แต่ไม่บาดคอค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสอง Asahi ประกาศเปลี่ยนสูตรเบียร์ Super Dry ครั้งใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี โดยระบุว่าเป็นการ refresh เพื่อให้ตอบรับกับพฤติกรรมผู้บริโภครุ่นใหม่ ที่มองหาเบียร์ที่ dry แต่มีรสสัมผัสกลมกล่อมมากขึ้น การปรับครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนกลิ่นหรือรสโดยตรง แต่เน้นไปที่สัมผัสในปาก คือเขามีการปรับค่าคาร์บอเนชันให้ละเอียดยิ่งขึ้น เพิ่มมิติของกลิ่น hop เบาๆ เพื่อให้ไม่ดูจืดเกินไป และเปลี่ยนดีไซน์ของกระป๋องให้ทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น หนึ่งในความล้ำของยุคใหม่ คือการเปิดตัวกระป๋องพิเศษชื่อว่า Asahi Super Dry Draft Jockey Can ซึ่งวางขายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเปิดกระป๋อง ฝาจะถูกเปิดออกทั้งหมด ทำให้เกิดฟองหนานุ่มเหมือนเบียร์สดจาก tap จำลองประสบการณ์ดื่มเบียร์สดที่บ้าน โดยไม่ต้องมีเครื่องจ่ายเบียร์ เครื่องดื่มรุ่นนี้สามารถสร้างประสบการณ์โซเอาภายในหนึ่งวัน และกลายเป็นไวรัลในญี่ปุ่นทันที จนต้องผลิตเพิ่มหลายรอบในปีถัดมาค่ะ Asahi ไม่ได้มองแค่สูตรเบียร์เท่านั้น แต่ยังลงทุนในเทคโนโลยีโรงเบียร์อัจฉริยะด้วย เช่น การใช้ระบบ เอ ไอ และ ไอ โอ ที ควบคุมการหมักแบบเรียลไทม์ วัดคุณภาพฟอง กลิ่น และความขุ่น โดยใช้ Machine Vision ลดการปล่อยคาร์บอนระหว่างกระบวนการผลิตตามแนวทาง carbon neutral หลังประสบความสำเร็จในเอเชีย Asahi เริ่มรุกตลาดยุโรปและอเมริกาอย่างจริงจัง โดยเข้าซื้อกิจการของบริษัทเบียร์ในยุโรป เช่นอิตาลี เช็ก และเนเธอร์แลนด์ เป้าหมายคือการวางรากฐานระบบกระจายสินค้าทั่วโลก และสร้างภาพลักษณ์ของ Asahi ให้เป็นแบรนด์เบียร์ระดับ global premium ค่ะ ใครจะคิดว่าเบียร์ที่เคยถูกวิจารณ์ว่าไม่มีรสชาติ จะกลายเป็นตำนานที่เปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรมเบียร์ญี่ปุ่น Asahi Super Dry ไม่ได้แค่ขายดี แต่มันคือบทพิสูจน์ว่า ถ้าคุณกล้าพอที่จะคิดต่าง คุณก็สามารถเปลี่ยนความเรียบง่าย ให้กลายเป็นความยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวการเจาะลึกเบื้องหลังแบรนด์ระดับโลก กดติดตามช่อง al Society ไว้เลย เราจะพาคุณไปดื่มด่ำกับสาระที่เข้มข้น พอๆกับเบียร์เย็นๆในแก้วนั้น แล้วเจอกันในคลิปหน้า คำไป
שדיים מלא נבע ליבו, הגרידה יהיה סביבו, ישמח חתני, בקהל אמוני, יישא ברכה.